สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกันกับเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในตอนที่ 5 จากตอนที่แล้วเนี่ยพระเอกรู้ข่าวว่ารัชทายาทกำลังจะไปหาซือหลีหลี่ก็เลยรีบไปที่สำนักตรวจสอบแต่ว่าไม่ทันแล้วรัชทายาทเนี่ยมาถึงหน้าสำนักแล้ว เหลือแต่ต้องลุ้นว่าอำนาจของสำนักตรวจสอบกับอำนาจของรัชทายาทมางัดกันจะเป็นยังไง จูเก๋อก็มาขวางนะบอกว่าเป็นกฎที่ฮ่องเต้ตั้งไว้องค์ชายทุกพระองค์เนี่ยห้ามมาเกี่ยวข้องกับสำนักแต่รัชทายาทยืนยันว่าจะเข้าไปเจ้ากล้าลงมือกับข้าไหมล่ะ จูเก๋อก็ไม่กล้านะแต่ก็เป็นเหยียนลู่ไห่ออกมาขวางอีกชั้นหนึ่งพร้อมกำลังพลอีกเพียบรัชทายาทก็โวยวายนะอ้างว่าหลิงโกงเนี่ยเป็นสหายรักของเขายังไงก็จะเข้าไปให้ได้แล้วก็สั่งให้ทหารเนี่ยชักกระบี่ออกมา พระเอกที่แอบดูอยู่ก็บอกว่าแย่แล้วเอาไม่อยู่แน่ๆยังไงพวกสำนักตรวจสอบก็ไม่กล้าลงมือกับรัชทายาทหรอก เขาก็เลยบอกพี่หวังว่าเมื่อเหตุการณ์มาถึงขั้นนี้แล้วเขามีแต่จะต้องหนีออกจากเมือง แต่ว่าในจังหวะนั้นก็มีหน่วยทหารม้าดำมาและแล้วท่านผู้นำสูงสุดของสำนักตรวจสอบก็มาถึงเขาคือเฉินผิงผิงชายขาพิการนั่งอยู่บนรถเข็นพี่หวังก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อในอดีตเนี่ยเฉินผิงผิงบุกจู่โจมพันลี้เอาชนะเซียวเอินยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเป่ยฉีได้แต่ว่าตัวเขาก็พิการเดินไม่ได้อีก รัชทายาทก็ไปโวยวายนะบอกว่าหน่วยทหารม้าดำของเจ้าเนี่ยแข็งแกร่งมากก็จริงแต่กล้าลงมือกับข้าหรือเปล่าล่ะยังไงข้าก็จะเข้าไปจังหวะนั้นพี่หวังก็ซัดมีดสั้นไปปักที่เสาใกล้ๆรัชทายาทเฉินผิงผิงก็เลยอ้างว่ารัชทายาทมีภัยให้หน่วยองครักษ์เนี่ยรีบพากลับจวนด่วนแน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยของรัชทายาทต้องมาก่อนทุกสิ่งเขาก็เลยถูกองครักษ์ของเขาเองเนี่ยเอาตัวกลับไป ทีนี้จากการที่พี่หวังเนี่ยเป็นคนปามีดไปใช่ไหมทำให้พระเอกรู้ว่าอ้าวแบบนี้พี่หวังก็รู้กันกับเฉินผิงผิงนะสิแต่ยังไม่ทันจะเอาเรื่องเนี่ยใต้เท้าเงาก็มาเรียกพระเอกให้ไปเข้าพบท่านผู้นำพอเข้าไปก็เข้าใจทุกอย่างที่แท้แล้วพี่หวังเนี่ยเป็นสายของเฉินผิงผิงสั่งให้มาติดตามช่วยเหลือพระเอกมีหน้าตอนที่จับซือหลีหลี่เนี่ยหน่วยทหารม้าดำถึงได้มาช่วยได้พอดีที่แท้เป็นพี่หวังเนี่ยแจ้งตำแหน่งไปนี่เอง พระเอกก็มาคุยกับเฉินผิงผิงสองคนนะดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักแม่พระเอกดีเพราะว่านางเป็นต้นคิดในการก่อตั้งสำนักตรวจสอบและดูว่าเขาจะยกย่องเทิดทูนนางมากๆด้วยเขาบอกว่าแววตาพระเอกเนี่ยเหมือนแม่เลยเขายังรู้ด้วยว่าคนที่ฆ่าหลิงกงเนี่ยคือท่านอาอูจูแต่พระเอกก็ยังไม่ยอมรับหรอกนะเพราะว่ายังไม่ได้ไว้ใจ ทางเฉินผิงผิงก็บอกว่าเรื่องหลิงกงเนี่ยเขาจะเก็บกวาดให้ ขากลับออกมาพี่หวังมารออยู่เขาก็ขอโทษที่ไม่ได้บอกความจริงคือตอนแรกเนี่ยเขาอยากจะออกจากสำนักตรวจสอบเพราะว่างานเนี่ยมันตึงเกินไปเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบสบายๆมากกว่าแต่ว่าท่านผู้นำเนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยติดตามพระเอกตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะไม่ทำแต่ว่าสำรวจดูพระเอกแล้วนิสัยน่าชื่นชมก็เลยอยากจะติดตามด้วยใจ พระเอกก็เข้าใจนะตอนนี้ก็ถือว่าพี่หวันเนี่ยย้ายมาอยู่ในสังกัดของพระเอกเต็มตัวแล้ว จังหวะนั้นฮ่องเต้ก็เรียกพระเอกให้เข้าพบก็เลยรีบไปปรากฏว่าโอ้โหมากันเพียบเลยทั้งรัชทายาททั้งองค์ชายรองทั้งท่านเสนาฮ่องเต้เรียกทั้งหมดมาเนี่ยเรื่องการตายของหลิงกงรัชทายาทก็บอกว่าจากรายงานเนี่ยหลิงกงตายด้วยกระบี่ของยอดฝีมือในเมืองหลวงเนี่ยมีมือกระบี่ที่ทำแบบนั้นได้ก็คือเซียปี้อานองครักษ์คนสนิทขององค์ชายรอง แต่ว่าองค์ชายรองก็ให้ฟ่านเสียนเป็นพยานว่าตอนที่หลิงกงตายที่นอกเมืองตอนนั้นองค์ชายรองเนี่ยเจอกับฟ่านเสียนในเมืองเซียปี้อานก็อยู่ด้วย รัชทายาทก็บอกพวกเจ้าอาจจะรู้กันก็ได้แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนฮ่องเต้มาห้ามแล้วก็ถามว่าเสนาคิดยังไงเสนาก็บอกว่าคนผิดคือเฉินผิงผิงเพราะว่าจนป่านนี้แล้วเนี่ยยังหาตัวฆาตกรไม่ได้อีกฮ่องเต้ก็เลยเรียกเฉินผิงผิงมา มาถึงเนี่ยเขาบอกว่าพบฆาตกรแล้วเขาคือกระบี่สี่ทัศนาเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์มาจากเมืองตงอี คือจากสภาพการตายของหลิงกงคนที่เก่งพอจะทำได้แบบนั้นก็มีแต่เขาส่วนสาเหตุก็คือในการลอบสังหารฟ่านเสียนมันมีมือกระบี่หญิง2คนลงมือด้วยซึ่ง2คนนั้นเป็นหลานศิษย์ของกระบี่สี่ทัศนา ฟ่านเสียนเป็นคนฆ่าพวกนางก็จริงแต่ก็ทำไปเพื่อปกป้องตัวเองไม่ได้ผิดอะไรแต่คนผิดจริงๆก็คือคนที่หลอกใช้ให้หลานศิษย์ของเขาไปลอบฆ่าคนต่างหากเขาก็เลยไปฆ่าหลิงกงส่วนที่หลิงกงจะฆ่าพระเอกเนี่ยก็เพราะว่าถูกสายลับของเป่ยฉีหลอกเป้าหมายของพวกเป่ยฉีก็คือต้องการสร้างความปั่นป่วนในแคว้นเราแล้วก็ยุให้เราแตกกับตงอีด้วย เฉินผิงผิงก็บอกเป่ยฉีใช้วิธีชั่วร้ายแบบนี้ก็หม่อมเห็นว่าเราควรเปิดศึกกับเขาแล้ว ฮ่องเต้ก็ถามความเห็นเสนาเสนาก็บอกว่าขอความยุติธรรมให้กับลูกชายเขาด้วย ในที่สุดก็มีราชโองการให้ตงอีเนี่ยมอบตัวฆาตกรมาส่วนเป่ยฉีทำกับเราแบบนี้เราจะเป็นจะต้องประกาศสงคราม ทั้งหมดก็ออกมาพระเอกก็คุยกับท่านเสนาท่านเสนารู้อยู่แล้วว่าคนที่ลงมือไม่ใช่กระบี่สีทัศนาอะไรนั่นหรอก แต่เขาต้องยอมทำเป็นเชื่อแบบนั้นเพราะว่าฮ่องเต้กับเฉินผิงผิงเนี่ยพูดจารับส่งกันจะใช้การตายของหลิงกงเนี่ยเป็นตัวจุดชนวนสงครามเมื่อเป็นแบบนี้เขาจะทำอะไรได้นี่มันไม่ใช่แค่ความต้องการของฮ่องเต้แต่มันคือความต้องการของแคว้นชิ่งเมื่อประชาชนโกรธแค้นฝ่ายศัตรูก็จะร่วมใจกันการศึกก็จะได้เปรียบส่วนความเจ็บปวดทั้งหมดของตระกูลหลินก็ได้แต่ต้องแอบเก็บซ่อนไว้ ยังไงก็ตามพูดถึงการตายของหลิงกงเนี่ยคนลงมือจะต้องเก่งระดับปรมาจารย์จริงๆ ซึ่งปรมาจารย์4คนเนี่ย1คือกระบี่สี่ทัศนาจากตงอี2คือขู่เหอจากเป่ยฉี ส่วนแคว้นเราเนี่ยมี2คน1ก็คือหัดเมฆกำจายซึ่งก็เป็นญาติรุ่นปู่ของเพื่อนนางเอกนะอีกคนนึงได้ข่าวมาว่าน่าจะเป็นหัวหน้าขันทีคนสนิทของไทเฮาและคนนี้แหละน่าสงสัยที่สุดเขาเป็นคนใหญ่คนโตในวังคนที่จะสั่งเขาได้ก็มีแต่ฮ่องเต้และการที่หลิงกงตายก็พอดีใช้เป็นเหตุเปิดศึกได้สมใจฮ่องเต้พอดีเลย เสนาก็บอกเรื่องนี้ช่างเถอะจากนี้ไปเขาอนุญาตให้พระเอกไปหานางเอกบ่อยๆได้เพราะว่าหลิงกงไม่อยู่แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวนางจะเหงา พอพระเอกไปก็มีคนมาเชิญเสนาไปแอบพบพระกนิษฐาทั้งคู่ก็คุยกันเหมือนว่าเสนาเนี่ยจะไม่ค่อยมีเยื่อใยกับนางนะเพราะเขารู้สึกว่าที่นางมามีสัมพันธ์กับเขาไม่ใช่เพราะว่ามีใจเหมือนว่านางแค่ต้องการจะกุมอำนาจขุนนางอันดับหนึ่งเพื่อจะใช้ประโยชน์ซะมากกว่านางก็บอกว่าเรื่องงานแต่งทำไมท่านไม่คัดค้านเสนาก็ถามว่าท่านห่วงลูกสาวหรือว่าห่วงพระคลังในกันแน่นางก็บอกนางก็รักลูกเหมือนกันไม่อยากจะให้แต่งงานกับฟ้านเสียนมันเป็นแค่เด็กบ้านนอกไม่มียศศักดิ์เสนาก็บอกไม่มีรากฐานนี่แหละสามารถผลักดันได้ง่ายและที่สำคัญเขาดีกับต้าเป่าและหวานเอ๋อก็รักเขา เดิมทีเนี่ยพระคลังในก็ไม่ใช่ของท่านปล่อยวางซะเถอะพูดเสร็จเขาก็ไป ตัดภาพไปทางเฉินผิงผิงนะรถของเขาเนี่ยสวนทางกับรถของท่านพ่อก็คุยกัน เหมือนทั้งคู่อยากจะปูทางให้พระเอกแต่วิธีการเนี่ยต่างกันท่านพ่ออยากจะให้เขาเป็นมหาเศรษฐีคุมพระคลังในแต่ว่าเฉินผิงผิงเนี่ยอยากจะให้รับช่วงสำนักตรวจสอบเพราะว่าถ้าเป็นผู้นำสำนักนี้ชีวิตนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วแต่พ่อบอกว่าอยู่ให้ห่างจากพวกกลอุบายเนี่ยชีวิตจะมีความสุขกว่าสรุปคุยกันไม่ลงตัวก็แยกย้าย ส่วนพระเอกเนี่ยระหว่างเดินทางกลับจวนก็เห็นว่านางเอกเนี่ยแอบซุ่มรออยู่ก็เลยไปหาที่คุยกันนางบอกว่ารู้ข่าวมาว่าพี่ชายนางวางแผนฆ่าพระเอกและนางก็รู้ว่าการตายของพี่เถิงเนี่ยพระเอกแค้นมากแล้วก็พยายามตามหาคนสั่งการมาตลอดพระเอกก็ดูไม่ค่อยอยากจะสบตานางเท่าไหร่แต่ก็ตอบว่าใช่ นางก็ถามอย่างจริงจังแล้วก็ขอให้พระเอกตอบนางมาตามตรงว่าเขาฆ่าพี่ชายนางหรือเปล่า พระเอกก็มองตานางแล้วก็บอกเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าหลิงกง นางเอกก็โล่งใจขึ้นมานางเชื่อว่าพระเอกจะไม่โกหกนาง และมีดที่นางถืออยู่ก็ตกลงพื้น และนางก็ทรุดตัวลงนางบอกว่าตั้งแต่ได้ข่าวมานางกลัวมากๆกลัวว่าพี่ชายของนางเนี่ยจะตายเพราะว่าพระเอก พระเอกก็ถามหากคำตอบคือข้าเป็นคนทำเจ้าจะใช้มีดนั่นแทงข้าเหรอนางบอกว่าเปล่านางจะแทงตัวเองเพราะว่านางรับไม่ได้ที่คนรักของนางจะฆ่าพี่ชายของนางพระเอกฟังแล้วก็ใจหายมากๆเลยก่อนหน้านี้ก็คิดแค่ว่าถ้าเขาฆ่าหลิงกงเขาจะไม่ได้แต่งงานกับนางแต่ความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้นมันเท่ากับว่าเขาได้ฆ่านางตายไปด้วย พระเอกก็พานางเอกไปเข้านอนนะเพราะว่านางดูจะอ่อนเพลียหลังจากนั้นเขาก็ไปนั่งดูหน้าหลุมศพของพี่เถิงมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดควรจะแก้แค้นไปเรื่อยๆให้ถึงที่สุดหรือว่าควรจะปล่อยวางควรจะบอกความจริงหรือว่าควรจะเก็บงำไว้ตอนนี้เขาค่อนข้างจะสับสนพอดีว่าฟ้านลู่ๆมาหานางเห็นที่พระเอกคุยกับนางเอกแล้วพระเอกก็ระบายกับนางว่าถึงแม้ว่าท่านอาอู่จูเป็นคนฆ่าแต่การที่พระเอกรู้แต่ไม่บอกนางเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการโกหกปิดบังนางอยู่ดี น้องก็บอกว่าระหว่างสามีภรรยาความซื่อสัตย์สำคัญยิ่งแต่ว่าบางครั้งการปิดบังที่หวังดีก็เป็นหนทางของการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าคำพูดของฟ้านลั่วๆเนี่ยมันจะถูกต้องหรือเปล่าแต่การที่นางมาปลอบใจเขาก็ช่วยให้พระเอกรู้สึกดีขึ้นจริงๆทั้งคู่ก็กลับมาที่จวนพระเอกบอกว่าเมืองหลวงเนี่ยเต็มไปด้วยคนมากเล่ห์ต่างก็มีจุดยืนของตัวเองแต่มีอยู่คนนึงเขาดูไม่ออกแล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆนั่นก็คือรัชทายาททำไมเขาดูทำอะไรแบบโง่ๆผิดปกติแต่กลับไม่มีใครรู้สึกว่ามันแปลกเลยอย่างวันนี้ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้นก็ไปกล่าวหาว่าองค์ชายรองเนี่ยฆ่าหลิงกงแล้วก็โดนด่ากลับมาน้องก็บอกว่าทุกคนชินแล้วมั้งใครๆก็รู้ว่ารัชทายาทเนี่ยโง่เขลาวู่วามหลายคนก็เลยเปลี่ยนไปสนับสนุนองค์ชายรอง พระเอกบอกว่าถ้าเขาโง่จริงจะอยู่ในตำแหน่งได้นานขนาดนี้เหรอน้องก็บอกว่าหาว่าเขามีแผนอื่นมีเหรอที่คนอย่างฮ่องเต้เสนาเฉินผิงผิงองค์ชายรองเนี่ยจะดูไม่ออกและที่สำคัญสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เห็นว่าจะมีผลดีอะไรกับเขาเลยพระเอกก็เขาอาจจะคิดมากไปเอง ตกกลางคืนท่านอาอู่จูมาหาพระเอกบอกว่าจำตำแหน่งเรือนไท่ผิงได้แล้วอยู่ทางตะวันออกของเมืองไป5 ลี้พระเอกก็บอกว่าถ้าอยู่ดีๆเขาออกจากเมืองไปโดยที่ไม่มีเหตุผลมันจะเป็นจุดสนใจแต่ไม่เป็นไรรออีกสัก 3-4 วันเนี่ยเขามีแผนในใจแล้วและแผนของเขาก็คือชวนทุกคนไปเที่ยวนอกเมืองไปกันเยอะเลยทั้งน้องชายน้องสาวทั้งนางเอกเพื่อนนางเอกต้าเป่าก็ไปด้วยนางเอกก็บอกว่าแปลกจังสงครามชายแดนเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วแต่ทางราชสำนักยังอนุญาตให้พวกเราไปเที่ยวกันได้อีกพระเอกก็บอกถ้ามีข่าวออกไปฝั่งศัตรูจะยิ่งกลัวเราเพราะมันแสดงให้เห็นว่าฝั่งเราเนี่ยมั่นใจในชัยชนะ จากนั้นเขาก็หวานกับนางเอกนะอ้อนใหญ่เลยบอกว่าข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินจนเพื่อนนางเอกเนี่ยทนไม่ไหวต้องย้ายรถไปนั่งกับพวกฟ้ารั่วๆส่วนพระเอกนางเอกนั่งคันเดียวกันก็อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ฟินเลย ตัดภาพมาที่สำนักตรวจสอบนะจูเกิดก็รายงานเฉินผิงผิงว่าสงครามชายแดนเนี่ยทำได้ตามเป้าของฮ่องเต้แล้วเดี๋ยวทางเป่ยฉีเนี่ยคงจะส่งคณะทูตมาเจรจาสงบศึกแต่ว่าขุนนางของฝั่งเราจำนวนมากอยากจะใช้โอกาสเนี้ยบุกตีเป่ยฉีไปเลยเพราะว่ามันเป็นโอกาสทองที่จะรวมแผ่นดิน เฉินผิงบอกว่าแผนวางเหยื่อของฮ่องเต้คิดไว้ดีแล้วให้หยุดแค่นี้หากมีใครยุยงให้สงครามบานปลายให้จับตัวมาลงโทษให้หนักจูเก๋อก็บอกว่าแม้แต่คนในสำนักเราก็อยากให้ทำสงครามต่อหลายคนเนี่ยไม่พอใจท่านท่านระวังคนใกล้ตัวไว้ด้วย จากนั้นเขาก็ออกมาคุยกับเหยียนลู่ไห่หัวหน้ากองที่4นะเขารู้ว่าเหยียนลู่ไห่เนี่ยอยากจะทำสงครามต่อบุกไปตีเป่ยฉีเลยเพราะว่าลูกชายของเขาที่เป็นสายลับที่นั่นจะได้กลับมาสักทีจูเก๋อก็เตือนคิดแผนอะไรไว้ให้หยุดซะนะ ทางด้านกลุ่มของพระเอกเนี่ยก็ไปนั่งเล่นกันที่ริมน้ำนางเอกก็ถามว่าฟ้านลู่ๆไปไหนล่ะพระเอกก็บอกนางคงไปเดินเล่นนะมั้งอย่าไปสนใจเลย ตัดภาพไปที่ทางรัชทายาทก็มีสายมารายงานข่าวต่างๆให้ฟังแต่มี2ข่าวที่เขาสนใจ1คือฟ้านเสียนพาหลินหวานเอ๋อไปเที่ยวนอกเมือง2ก็คือเมื่อคืนนี้ท่านเสนาแอบไปหาหลินหวานเอ๋อจาก2ข่าวนี้รัชทายาทก็บอกให้เตรียมรถม้า ย้อนไปเมื่อคืนท่านเสนาไปหานางเอกจริงๆสั่งนางว่าตอนไปเที่ยวเนี่ยให้หาข้ออ้างอะไรสักอย่างอยู่กับฟ้านเสียนตามลำพังให้ห่างไกลจากคนอื่นๆที่แท้แล้วท่านเสนาคิดว่ามันยังมีความเป็นไปได้อีกอย่างที่ฟ้านเสียนจะฆ่าหลิงกงได้ทั้งที่ตัวเขายังอยู่ในเมืองนั่นก็คือข้างกายฟ้านเสียนอาจจะมียอดฝีมือที่เก่งมากๆทำงานนี้ให้ดังนั้นก่อนที่เขาจะยกทุกอย่างให้ฟ้านเสียนก็อยากจะทดสอบดูให้สิ้นสงสัยซะก่อน โดยจะเอาคนไปรุมโจมตีฟ้านเสียนหากว่าไม่มียอดฝีมือใดมาช่วยเขาเขาก็จะพ้นข้อสงสัยและที่เลือกให้ลงมือตอนที่หลินวันเอ๋ออยู่ด้วยก็เพราะว่าจะได้ไม่มีใครสงสัยว่าท่านเสนาเป็นคนสั่ง กลับมาที่พระเอกตอนนั้นฟ้านลั่วๆมาพอดีนางก็ชวนพระเอกให้ไปเก็บดอกไม้เอามาถักให้นางเอกระหว่างเดินเนี่ยนางก็กระซิบบอกว่าเจอเรือนไท่ผิงแล้วทั้งคู่ก็ไปดูดูสักพักเนี่ยพระเอกก็บอกว่าบนกำแพงไม่มีหญ้ารกร้างแปลว่าต้องมีคนดูแลคุยคุยอยู่ก็มีลูกธนูยิงมาเฉยเลยแถมแรงมากด้วยพระเอกก็รีบให้น้องไปหลบส่วนเขาก็ไปเช็คดูธนูก็ยิงมาอีกเหมือนว่าไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ พอกลับมาดูอ้าวฟ้านรั่วๆสลบไปแล้วแต่ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นท่านอาอูจูทำให้นางสลบเองพระเอกก็บอกท่านอาให้นางเห็นหน้าก็ได้เขาไม่มีอะไรปิดบังน้องสาวอยู่แล้วท่านอาบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนางก็ฟื้น ก็วางแผนกันว่าเดี๋ยวท่านอาจะล่อไอ้มือธนูนั่นไว้ส่วนพระเอกก็แอบเข้าไปหากุญแจ จากนั้นท่านอาก็เอาลูกธนูที่ฝั่งนั้นยิงมาปาสวนกลับไปด้วยมือนั่นแหละแต่ว่าแรงโคตรๆทะลุกำแพงเลยฝั่งนั้นก็เลยโผล่ออกมาเขาเป็นนักธนูชื่อว่าเยี่ยนเสี่ยวอีตำแหน่งเนี่ยเป็นผู้บัญชาการองครักษ์แล้วก็เป็นยอดฝีมือขั้น9โคตรจะเก่ง เมื่อดึงความสนใจของเขาออกมาแล้วพระเอกก็แอบเข้าเรือนไปเขาหากุญแจไม่เจอแต่ดันเจอคนที่ไม่คิดว่าจะเจอนั่นก็คือฮ่องเต้พระเอกก็แก้ตัวนะแบบว่าพอดีแบบมาหาน้ำดื่มอะครับฮ่องเต้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าจังหวะนั้นไอ้นักธนูเหมือนจะรู้ตัวว่าโดนล่อให้ออกไปก็เลยรีบกลับมาตะโกนถามว่าฝ่าบาทเป็นอะไรหรือไม่ฮ่องเต้อยู่ในห้องก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ไอ้นักธนูเนี่ยมันเป็นยอดฝีมือขั้น9ปลายๆคือห่างจากระดับปรมาจารย์ไม่มากนักหูของเขาเนี่ยสามารถที่จะจำแนกลมหายใจที่อยู่หลังกำแพงได้ก็เลยรู้ว่าในห้องมีอีกคนเลยจะยิงธนูใส่แต่ว่าฮ่องเต้นึกได้ก็เลยรีบเปิดประตูออกบอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็หันไปบอกพระเอกว่าผู้นี้ให้เข้าวังนะเพราะว่าหวานเอ๋อเนี่ยโตมาในวังนางเป็นที่เอ็นดูของเหล่าพระนางแล้วก็ไทเฮาเมื่อเจ้าจะแต่งงานกับนางเหล่าพระนางต่างๆก็ต้องอยากจะเจอหน้าเจ้า พอพระเอกกลับมาที่กลุ่มนางเอกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เนี้ยรัชทายาทมาบอกว่ามีเรื่องจะฝากไปแจ้งท่านเสนาแต่ว่าระหว่างที่คุยกันสองคนก็มีกลุ่มคนมาจับตัวรัชทายาทไป และนางก็สารภาพว่าผู้นั้นเป็นคนของท่านเสนาเองจะทดสอบพระเอกแต่ว่าดันจับผิดตัว พระเอกก็กลับมาแล้วก็ไปคุยกับท่านเสนาสรุปว่ารัชทายาทรู้ว่าท่านเสนาเนี่ยยังสงสัยพระเอกเขาก็เลยมายืนยันให้ว่ารายงานจากสำนักตรวจสอบที่ส่งให้ทางวังเนี่ยมันละเอียดกว่าและมันสรุปได้ว่าคนลงมือกับหลิงกงเนี่ยเป็นปรมาจารย์จริงๆและที่เขามาบอกเรื่องนี้เพราะว่าเขาอยากจะผูกมิตรด้วย สักพักองค์ชายรองก็มาเหมือนเขาจะได้ข่าวว่ารัชทายาทจะมาคืนดีกับเสนาแล้วก็ฟ้านเสียนก็เลยมาทำคะแนนด้วยองค์ชายสองพี่น้องก็เถียงกันในห้องส่วนท่านเสนากับพระเอกก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับทั้งสองฝ่ายก็เลยออกมาจากจวน พระเอกก็กลับบ้านไปคุยกับท่านอาอู่จู สิ่งที่เขาสงสัยในวันนี้ก็คือเขาคิดมาตลอดว่ารัชทายาทเป็นคนสั่งการให้หลิงกงเนี่ยมาลอบสังหารเขาแต่ว่าถ้าเขาสั่งการจริงวันนี้คงจะไม่มาขอผูกมิตรเพราะว่ามันจะไม่มีทางเป็นไปได้แต่เขามาแล้วดูจากแววตาเนี่ยเหมือนว่าอยากจะดึงพระเอกเป็นพวกจริงๆแบบนี้คนสั่งการอาจจะไม่ใช่รัชทายาทแต่ว่าเป็นใครเนี่ยก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ท่านอาก็บอกว่าไว้สืบที่หลังแต่เรื่องกุญแจเนี่ยถ้าไม่อยู่ที่เรือนไท่ผิงก็แปลว่าอยู่ในวังซึ่งพรุ่งนี้พระเอกจะเข้าวังก็ให้จดจำเส้นทางไว้ด้วย คืนนั้นนางเอกมาหาพระเอกถึงบ้านเลยฟานลู่ล่วเป็นคนเปิดประตูให้คือนางไม่สบายใจที่วันนี้ไม่ได้บอกความจริงพระเอกเรื่องที่ท่านเสนาจะทดสอบเขา นางก็ชวนพระเอกดูดาวแล้วก็เล่าว่านางเนี่ยอยู่ในวังตั้งแต่เด็กพ่อแม่เนี่ยไม่สะดวกมาเยี่ยมนางจึงมีแต่ดวงดาวเป็นเพื่อนวันนี้นางปิดบังพระเอกก็เลยอยากจะหาอะไรมาชดเชยให้แต่ว่าชีวิตนางเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแต่ดวงดาวเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของนางก็เลยมาหาพระเอกมาดูดาวด้วยกันแล้วก็สัญญาว่าจากนี้ไปจะไม่ปิดบังอะไรอีกพระเอกก็บอกว่าจากนี้ไปข้าก็จะไม่ปิดบังอะไรเจ้าอีกปิดท้ายทั้งคู่ก็กอดกันนางชดเชยให้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยพระเอกขอกอดใช่ไหมแต่ว่านางไม่ได้กอดก็เลยมากอดให้ในตอนนี้ วันรุ่งขึ้นแม่เล็กก็พาพระเอกกับน้องสาวเนี่ยไปเยี่ยมบรรดาพระนางในวังหลังพระเอกก็ให้น้องเนี่ยช่วยแอบจำแผนที่ในวังไว้ด้วย เข้าวังแต่ละครั้งเขาจะผูกมิตรกับโหกงกงขันทีคนสนิทของฮ่องเต้นะมีการแอบให้ทิปอะไรงี้ด้วย การเข้าพบพระสนมแต่ละคนทำให้รู้ว่าฮ่องเต้เนี่ยมีลูกชาย4คนคนโตเนี่ยเป็นแม่ทัพอยู่ชายแดนเขาไม่มีสิทธิ์ได้บัลลังก์นะเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยเดิมทีเป็นเชลยจากตงอีและฮ่องเต้เนี่ยค่อยรับมาเป็นสนมนางจะชอบวิชาบู๊มากๆเลย ส่วนแม่ขององค์ชายรองจะชอบวิชาปรัชญาแล้วก็ชอบอ่านหนังสือ ส่วนรัชทายาทเป็นลูกของฮองเฮาแต่ว่าวันนี้ฮองเฮาไม่สบายก็เลยไม่ได้เข้าพบ ส่วนองค์ชายคนเล็กสุดเนี่ยอายุแค่8ขวบเอง หลังจากที่เข้าพบพวกพระสนมเสร็จก็มาถึงตำหนักไทเฮานางไม่ได้ให้เข้าพบให้พระเอกนั้นนั่งรออยู่ด้านนอกและนางจะมองดูจากในห้องสักพักก็มีหัวหน้าขันทีคนสนิทของไทเฮาเนี่ยเดินออกมาเขาชื่อว่าหงซื่อเสียงมีหลายคนเดาว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์เขาก็บอกว่าไทเฮารับสั่งว่าให้พระเอกเนี่ยดูแลหวานเอ๋อให้ดีไม่งั้นอาจจะมีภัยถึงชีวิตพระเอกก็เลยฝากไปบอกพระนางว่าคำพูดนั้นน่ะมีแต่จะทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้หวานเอ๋อ คนสุดท้ายที่มาเรียกให้พระเอกเข้าพบที่หลังก็คือพระคณิษฐานางก็ชมพระเอกนะว่ารักษาเก่งเพราะว่าตอนนี้อาการของหวานเอ๋อน่ะดีขึ้นมากแล้วแล้วก็ถามว่ามีวิธีรักษาโรคปวดหัวไหมพระเอกก็บอกว่ามันมีวิชานวดอยู่อาจจะบรรเทาได้ นางก็เลยบอกให้พระเอกมานวดให้หน่อย พระเอกก็ระแวงเหมือนกันหากว่านางร้องตะโกนว่าเขาลวนลามนางล่ะแต่ว่าจะขัดคำสั่งนางก็ไม่สะดวกประเมินจากคำพูดคำจาแล้วก็ท่าทีของนางเนี่ยพระเอกรู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้น่ากลัวแปลกๆคล้ายๆคนเสียสติหน่อยๆแล้วนางก็คุยว่าได้ยินว่าองครักษ์ของเจ้าตายไปคนหนึ่งนี่จากเหตุการณ์ลอบสังหารข้าเนี่ยแหละเป็นคนสั่งการพระเอกก็ตกใจท่าทางนางไม่ได้พูดเล่นแน่ๆแต่เขาก็ยังใจเย็นแล้วก็ถามว่าท่านวางแผนคนเดียวเหรอ นางก็บอกว่านางไม่ได้บอกรัชทายาททุกเรื่องขนาดหลิงโกะมันอยู่ใต้อานัตนางรัชทายาทยังไม่รู้เลย และนางก็พูดต่อได้ยินว่าเจ้าอยากจะแก้แค้นให้องครักษ์ไร้ค่านั่นทำไมไม่ลงมือล่ะที่นี่มีแค่ข้ากับเจ้า พระเอกก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความวิปริตหน่อยๆแต่เป็นชนชั้นที่ยากจะรับมือเขานึกถึงการตายของพี่เถิงเนี่ยก็อยากจะบีบคอนางตายตรงนี้เลยแต่เขาก็ไม่ทำนะก็นวดต่อเสร็จแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ให้ความกระจ่างการลอบสังหารที่ต้านโจก็คงเป็นฝีมือท่านด้วยสินะนางก็ยอมรับแล้วก็ถามว่าเมื่อกี้นะไม่คิดจะลงมือเหรอพระเอกก็บอกถ้าเขาลงมือวันนี้ก็จะเป็นวันตายของเขาที่แท้เขารู้ว่ามียอดฝีมือซ่อนอยู่ ก็เป็นองครักษ์หญิงนะคนสนิทของพระกนิษฐา พระเอกยังรู้อีกว่าไม่ใช่มีแค่นี้เขาก็หันไปทำท่ายิงธนูที่ด้านหลังที่แท้แล้วเป็นไอ้นักธนูที่เจอกันที่เรือนไท่ผิง นางก็ถามว่าแล้วถ้าไม่มีคนซุ่มอยู่เจ้าจะฆ่าข้าหรือเปล่าพระเอกบอกว่าวันข้างหน้ายังอีกยาวไกลและพระนางจะได้คำตอบเองขอทูลลาแล้วเขาก็ไป เวลาผ่านไปผลจากสงครามเนี่ยทำให้ทางเป่ยฉีต้องส่งคณะทูตมาเจรจาในจำนวนคนที่มามีสุดยอดนักปราชญ์ชื่อว่าจวงม่อหานเดินทางมาด้วย เขาเป็นปรมาจารย์ทางด้านวรรณกรรมผมจะเรียกว่าอาจารย์จวงนะ ผู้บัณฑิตในเมืองเนี่ยต่างก็ตื่นเต้นแห่กันออกมาอยากให้เขารับเป็นศิษย์ ทางด้านจูเก๋อมารายงานเฉินผิงผิงว่าในสำนักเราเนี่ยเหมือนว่าจะมีคลื่นใต้น้ำมีหลายคนเนี่ยไม่อยากจะให้การเจรจาสำเร็จและอาจจะก่อการทำอะไรสักอย่างเฉินผิงผิงก็ให้จูเก๋อเนี่ยไปสืบดูใครก็ตามในสำนักเราที่คิดทรยศให้จัดการได้เต็มที่ ทางด้านเหยียนลู่ไห่หัวหน้ากองที่4ของสำนักตรวจสอบกำลังแอบประชุมลับกับคนกลุ่มหนึ่งของสำนัก เขาบอกว่าอยากให้ตีเปิดฉี่ให้แตกไปเลยลูกชายของเขาที่เป็นสายลับอยู่ที่นั่นจะได้กลับบ้านและทั้งหมดนี้ก็เป็นผลดีกับแคว้นชิงซึ่งทางเป่ยฉีแพ้รัวๆแบบนี้คงจะไม่กล้าทำสงครามต่อแต่หากว่าอาจารย์จวงมาตายที่เมืองเราล่ะแบบนี้ก็จะเลี่ยงสงครามไม่ได้แล้ว กลับมาดูทางฝั่งพระเอกนะเขาก็เล่าเรื่องตอนที่เจอพระกนิษฐาให้น้องสาวฟังแล้วก็ให้น้องเนี่ยเขียนแผนที่ในวังให้ด้วย จากนั้นท่านพ่อก็เรียกตัวไปแนะนำให้รู้จักคนหนึ่งชื่อว่าซินฉีอู้เป็นรองหัวหน้าราชทูตเขามาเพราะว่าฮ่องเต้มีรับสั่งให้พระเอกเนี่ยเข้าร่วมคณะทูตด้วยโดยคนที่เสนอชื่อพระเอกก็คือรัชทายาทกับท่านเสนาก็ให้ท่านทูตซินเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้พระเอกพระเอกก็เลยกลายเป็นทูตด้วยเฉยเลย เอาล่ะจบแล้วตอนที่5สรุปว่าพระเอกก็ไม่ได้บอกนางเอกนะว่าคนที่ฆ่าหลิงกงเนี่ยคือท่านอาอูจูแต่จะบอกว่าเขาโกหกนางก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ใช่คนฆ่าจริงๆแต่มันก็ถือว่าเป็นการปกปิดนะ ดังนั้นคำถามท้ายคลิปก็เลยถามว่าคนรักกันเนี่ยควรจะต้องบอกทุกเรื่องแบบ 100% เลยไหมคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้นะ แล้วก็เหมือนเดิมใครที่เคยดูแล้วหรือเคยอ่านแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งสปอยเนื้อหาที่เลยจากตอนที่เล่าเดี๋ยวคนอื่นจะดูไม่สนุกแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ